ก็เป็นวิธีการกินนะ <laughs> ที่ถูกต้องใช่ไหม ครับ ของคลิปนี้โอ้โหเป็นคลิปพิเศษฮะแถม อันนี้คืออะไรนะฮะ กั้งถอดเกล็ด อันนี้อะไรนะ ปูไข่ลุยสวนไม่ใช่มั่วแล้วตอนนี้แซลมอน นะครับแนะนำครับปูเอาปูหมดแล้วอะไรเนี่ยเฮ้ย ประโยชน์ใครประโยชน์ใคร ประโยชน์ใคร โอ้พี่เฟกนี่เหมือนหิวมาจากไหนไม่รู้ครับ สงสัยถ่ายรูปให้แม่เยอะเกินไป ครับคลิปนี้ก็แถมนะครับ สำหรับการกินที่อร่อยนะฮะในการพาครอบครัวมาเที่ยว โอ้ โห ว่าแม่แกกินเมี่ยง เต็มปากแล้วนี่ Perfect นี่จัดเต็มให้ดู พอถ่ายแป๊บเดียวปูหายแล้วตอนนี้ <laughs> โอเคครับคนถ่ายอยู่แล้วพัน bye bye พันบอก bye bye ทุกคลิป ครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับถ่ายตอนกินให้ดู ว่าอร่อยแค่ไหน ร้าน ปูไข่ดอง คลองขุมนะครับ ปูไข่ดองคลองขุมนะฮะ มากินกันได้เลยจันทบุรีนะครับ โอเคครับ